ดีซี่สู่ผู้สุขคนครับผม ตอนนี้แอดก็ได้เดินทางมาฮอดที่พักสงฆ์ปู่ยอดเนาะพี่น้องอันที่แอดไปใส่ชื่อว่าปู่ที่พักสงฆ์เนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้เอาชื่อเอาเสียงเพิ่นออกเลย ที่พักสงฆ์ปู่ยอดเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่า FC ถามอยากได้เบอร์โทรปู่ เพราะว่าปู่เฮ็ดทุกอย่างเนาะพี่น้องแก้มนต์ไสบ่ แก้ทุกอย่างปู่เฮ็ดทุกอย่าง เนาะพี่น้องเนาะ พี่น้อง FC ท่านใดอยากไป เมืองนอกเมืองหน้ากับมาให้ปู่ให้ผู้ใดบ่ผ่านต่อหม้อกับ ไม่ปู่เฮ็ดให้กับผ่านเมื่อทุกคนเนาะพี่น้องเนาะ ว่าเพิ่นมาอาบน้ำหลายเด้อพี่น้อง เห็นบ่ปู่เฮ็ดกูอย่างกำลังอาบน้ำมนต์เนาะพี่น้องเนาะ เลขของปู่นั่นปู่ให้905คันเฮามาตัดมาซอยเลนก็คือเข้า90เต็มๆเนาะพี่น้องเข้า90เนาะพี่น้องเนาะ เลขของปู่ FC อยากได้เบอร์โทรของปู่ ก็แคปหน้าจอเอาเด้อครับเด้อ เจ้ามาอาบน้ำมารดน้ำมนต์
แม่แล้วแม่มันบาดมันบาดมัน นี่ ไป ย้ำเข้าไปอีวันย้ำมาสิ ได้อยู่ มาบักนั่น
FC ว่าอยากได้เบอร์โทรปู่ก็แคปหน้าจอนะครับเด้อ FC สิขอเบอร์โทรปู่ยอดแคปหน้าจอนะครับเด้อนี่เบอร์โทรของปู่
ไปพอไปละให้กูเป่าแล้วเข้าละเข้าหอ
เอาตามนี้เลยพี่น้องอันนี้คือเบอร์โทรของปู่
แดงครึ่งๆเอารถ
ปู่กำลังอาบน้ำอาบน้ำมนต์
เนี่ย เอ้ย
บ่แม่นปู่อาบได้อพี่น้องปู่กำลังอาบให้
เอากันว่าจีมาจังซี่แต่ก่อนทางมันบาดเอาขึ้นมาข้างเทิง ข้างนี้ จับสูตรมัน ทำไมอีกอย่ามาขึ้นมาพี่มึงนั่น มึงนี่กูไปเฝ้าพวกเขาเราบอกกัน คิดว่า อุ้ยมันตลอดคือมันบอกเป็นอีหยังแค่ที่ มันพอหาแค่แสงหัว มันนั่งเข้ามันห้อน เปิดออกเมื่อแรงมันแหงกินกินเลย หรืออื่นก็เตะเท้าปูนปัวโอ้ได้เลย
มาตาบ้านใดล่ะครับนี่
ยาล่ะ
ฮะอยู่บ้านนี่บ่ โอ้เลข โอ้งวดนี้ปู่คือให้หน่อยแท้เนาะเนาะ งวดก่อนยังให้เลขสองคู่ ให้เลขสองตัวสองคู่
บ่ห่อมันเหี่ยวเลย ว่า มีว่าไปเข้าไปมีก่อน มันยากหรอ
บ่มีใบเก่าปูว่าใบเก่าปู ใบเก่าบ่มีโอ้มีอยู่นี่ใบเก่า โอ้9904นี่ใบเก่า ใบเก่าของปูก็มี อันนี้คือหลักฐานของเก่า ปูยังเก็บไว้อยู่นี่หลักฐานของเก่า
เยอะไปเลยเนาะ
9904เพราะว่ามัน905เพราะแม่นตัวนี้ปูหมดไปแล้ว
มันก็มาจดเอาอยู่ดี
ครับ แต่ผมเอาลงไว้ใส่
904
ของเก่า9904ขั้นตัดขั้นซ้อยเด่นก็คือเข่า90
อ๋อ เออ บ่มี มีอยู่แต่ว่ามันหักไกล กูชินอะไรไปอยู่บ่ ถามแล้วเนี่ย มึงการมันก็มีอยู่นะมันจะมันอยู่ไส ถ้าไปดงกระเสียมือวันที่30น่ะ มื้อนี้ก็เช้าแปดเลยเนาะ มื้อไหน
อันนี้ของงวดวันที่1มิถุนายนได้พี่น้องนะ
หัวไฟนี่บ่อันแถวบันมาดูนี่
งวดวันที่ 1มิถุนายน
รอบบ้านบักปีนี่บ่ให้
071แล้วก็
อันบัก
46
บ้านแม่แปดเอาซะ ไฟเข้าไหล แม่เสีย ไปเวลาที่คันมีเงินมีหยังมันเสียมือบ้านนี่แม่เฮ้ย กวางบันบ่ห้างบ่ไฟ14บังมึงเอ้ยพาแต่ของหัวไร่สองบังเท่านั้นทุกมันตายบ่มึงบ่ให้กูเสียจังได๋ของไร นอกสูบังละ200 300กูมาเงิน 3,000 เออ มันก็สิไปอยู่หลายแท่ของหวัง ที่หนึ่งที่สองมันก็ที่หนึ่งก็สิไปเหมือนหน้าดอกไม้ไป ล่างมาไฟของที่วีของหวัง บ้านเพิ่น ที่สองก็ไปหา
โอ้พี่น้องปูมีแขก
ตัว นั่นได้
ปูมีแขกหลายเนาะพี่น้องเนาะ บ่ต้องสัมภาษณ์ก็ได้ดอกพี่น้องเบิ่งแต่ตัวเลขก็พอแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
หาก็ได้เขาก็บอกเขา
เพราะว่า
บอกว่าแห้ง
ปูเพิ่นมีธุระ
ไปแล้ว
มีญาติโยมมา
เป็นทางการแล้ว แต่ก็ได้นะแล้วบอกแค่โดนแล้วว่าให้อันนี้นะเขากิน
ก็คือแนวทางของปู่แอดเว้าผิดว่าเป็นหา ว่าเป็น905แม่เป็น904เนาะพี่น้องเนาะอันเฮาตัดเฮาซอยก็คือเขา90เนาะพี่น้องเนาะ
5
มาจากบ้านไหนแม่
แต่ว่าเว้าในเสียไปรู้นี่น่ะ
ไปส่งประกาศจ้ะ
โอ้มาจากทงประกาศ
ไอ้มันจะไปจัด
โอ้อันนี้กำลังจิไปพอดี
บ่ไปเฮ็ดหยัง
ไปเก็บดอกกระเจียว
โอ้
<laughs> มีบ่
มีอยู่มีเรื่อยๆคือ
ถ้าเจ้าเก็บเห็ดเพาะกัน
เฮ็ดกัน
เอาเห็ดพอมีอยู่บ่
โอ้ยออก
โคกันถึงแนวทางอันสิไปน้องแพงอยู่ข้างมันโจร
ทางแยก เข้ามาหนองบัวแพง
อ๋อ
ถ้าเจ้าก็ได้กูคนผู้ใดไปก็ได้
อยู่ฝั่งทาง
แม่นบ่ โอ้ย
โคมันก็กว้างเติบ
ถ้าไปคู่มือก็ได้คู่มือ
โอ้ว่าสิไปล่องเบิง
ดูนะเอาค่าบ้างมัน
ว่าสิไปล่องเบิง
แม่แม่แม่มันเด้อ
ออกจากปูนี่ล่ะไปนี่ มาเอาแนวทางของปู ขั้นตัดขั้นซอยมันเข้าได้บางนึงอะ
เขาโลดเทียน
เพิ่นให้หางเดียวแม็ก904
อันเพิ่นเขียนไว้หันแม่นอยู่
อันนั้นของใหม่นั่น
วันนี้ก็ไหน
อันเด้อัน071 กับ 46เลขหน่อยคู่เด้หนาร่องเด้หนาจัดเด้
วันนี้ นี่หรอ
เรียกบ่หลายคู่แหม เพิ่นปูเพิ่นก็ให้หางเดียวตลอดแหมเลข3ตัวแหม
เออ
เขาตัดมาซอยเอาแหม เลขตัวเดียวคู่เดียวนึงแหม งวดที่แล้วอัน904เฮามาตัด04 90มันก็ได้ดีเนาะอันบ่ บาดในงวดนี้ปู่ให้071อัน เลข2ตัวก็สิเป็นเลขล้าง46กันบ่ล่ะ
ทำมากทำแม่เอาเขามากเลย
ปู่เอิ้นเข้าไปล่ะ
มาแต่ไส
ฮะ
เพิ่นมาแต่ไส
จักแล้วล่ะอันนี้หัวตะมาบางนึงหั่น
เอาเจ้ามาแต่ไส
มาตาบ่งเหนือ
บ้านนี่บ่
บ้านบะบ่งเหนือบ้านบาก
เอาบ่เหนือ
มาเอาแนวทางของปู่งวดมันนึงก็มา งวดมันนึง
เพิ่นว่าให้ข่อยอยู่
ฮะ
เพิ่นว่าให้ข่อยอยู่น่ะ
ฮะ
มันคือบ่เอาน้องแมวมาเฮ็ดมันโดนแล้วมันยังบ่ปูนะ
เอ้า มีน้องแมว มีน้องแมวไปปู่โง่
นี่ข่อยมาเฮ็ดนำมันไปจำมันกับเขา
โอ้ โอ้เอาน้องแมวมาเฮ็ดมันก็เข้าประจำติโอ้คือบ่มาเฮ็ดลองเบิ่งเนี่ย
เพิ่นว่าอย่าเพิ่งเอามาเอามาเอามา
ถ้ามาวันหน้าติ
เพิ่นว่า
บอกเลยเด้อ
โอ้บอกได้คันเอามาเห็นบ่ คันเอามาบอกเนี่ยคันว่าเอาน้องแมวมาเฮ็ดเข้าของวัดนี่
เอาเป็นตัวค่ะมันคือบ่ปูหนา
เอาแนวทางของปู่พี่น้องเอาไว้แคปหน้าจอไว้เนาะครับเนาะ071แล้วก็ เลข2ตัวก็คือ46เนาะพี่น้องเนาะเอามันๆแข้งปังๆกันทุกผู้ทุกคนจะเริ่มฝากกดไลค์ กดแชร์กดติดตาม คลิปหน้าพอกันไหมคลิปนี้สวัสดีครับผม ก็เป็นเขา ป้าพี่น้อง อิด พี่น้องมาหาปูตลอดเลย มาตลอดมาเรื่อยๆเลย เลขปูกับเขา แล้วปูก็เฮ็ดทุกอย่าง แก่มนต์ดำมนต์แดงมนต์ขาวยัง ลดน้ำหมอกน้ำมนต์เปิดดวงเปิดโชคเปิดลาภ กับปู่ยอดเนาะพี่น้องเนาะเอาตามนี้ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม